อันนี้มาแต่ทางไหนอ่ะนี่
มาอเมริกา
อันนี้มาแต่อเมริกา
มาแต่อเมริกา
อันนี้มาอเมริกาคือกัน
โดย
คือ บอกว่าตั้งใจมาหา บอกว่าเอ้ยมาจะใดบอกว่าโอ้ไปถ้าไปลาวบ่เห็นพระอาจารย์ลินนี่คือบ่กลับ ปาตุ คือคาใจเรื่องนึงว่าซั่นซะ เรื่องที่บอกว่าพระอาจารย์ลงว่าผู้ใดเชื่อเมียแหละผู้นั้นรวยนะ โอ้โห ก็เลยบินมา ก็อย่างที่พระอาจารย์ว่านั่นแหละถ้า ผู้ใดที่ คำพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่ามีศีลข้อหนึ่งคือข้อสาม ข้อสามเนี่ยคือเมียก็ต้องให้เชื่อผัวผัวก็ต้องให้เชื่อเมียก็คือศีลข้อสามเนี่ยบ่นอกใจลูกบ่นอกใจผัวบ่นอกใจเมีย อย่างพระอาจารย์เคยว่าว่าผู้ใดเชื่อเมียเนี่ยฮักเมียเนี่ยเออจะมีเงินเก็บ เพราะว่าหยังเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นี่เอาไว้นำเมียเวลาบ่มีเงินผู้สาวน้อยก็สิบ่ได้มักเฮา เออ ในเมื่อผู้สาวน้อยบ่มักเฮา มันก็เงินก็บ่เสียครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุขตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน หลายคนที่ได้เงินมาหลายๆเป็นอาเซียอาป่าผลสุดท้ายมาครอบครัวก็แต่งแยกเพราะว่าหยังเออแบ่งเงินไปให้ผู้สาวน้อย เสร็จเรียบร้อยเมียอยู่เฮือนก็นอนกอดน้ำตาเขายังบอกว่าผู้หญิงเนี่ย ถ้าเขาบ่มักเฮา ถ้าเขาบ่ไว้เนื้อเชื่อใจเขาคงบ่ฝากชีวิตไว้กับเฮาในเมื่อเขาฝากไว้ชีวิตไว้กับเฮาแล้วเฮาต้องรักเดียวใจเดียว โอ้รักเดียวใจเดียวให้ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน อย่างพ่อออกเนี่ยอยู่กันมาจากปีแล้ว
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าปีแล้ว โอ้นี่เห็นบ่อันนี้ก็คือมีศีลมีธรรมก็เลยอยู่กันฮอดสี่สิบห้า